โหกูเจอ ลุงดุกอ่ะเนี่ย
ตั้งชื่อยังกับเมนทามเค้นคนชอบเลีย
เขาอาจจะเป็นเมนจริงก็ได้เขาโค่นลงไปพันกว่าตัวไอ้เหี้ย
แม่มาด้วยคิดด้วยเหอะ
แฟดมงแฟดอะไรไม่ต้องใช้
จอร์จฟอย จอร์จฟอยชื่อใครอ่ะ
คนที่ตายไปที่โดนตำรวจที่เป็นผิวสี
ตำรวจ คนดำที่
เฮ้ยมึงเรียกคนดำอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็โดนบูลลี่อ่ะต้องเรียกว่าผิวสี
เหี้ย
แต่
โอ้ไม่ได้เลยนะ
กูเสียแฟดด้วยไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก แต่พูดมากไม่ได้คนดำแม่งก็ล้อคนไทยเอ้ยคนเอเชียเหมือนกันบูลลี่เอเชียไอ้เหี้ย
ใช่ บูลลี่ บูลลี่ว่าของเล็ก แต่ก็เถียงเขาไม่ได้เหี้ยของเขามันก็ใหญ่จริง เฉลี่ยกัน6 นิ้วขึ้นดีสัตว์บ้าไป
แต่คนเอเชียเก่งกว่าด้วย เดียอย่างเงี้ย
หมายถึง
อินเดียเก่งตายห่าไอ้เหี้ยพวกมึงแบบปกติกูนั่งเรียนอะไรกูไม่เรียนอาจารย์อังกฤษหรอกกูเรียนอาจารย์อินเดีย
ใช่จานไทยก็ไม่เรียน
ไม่เคยเรียนอะไรทั้งนั้น
กูไม่รู้ตัวอะไรเสียแฟตมั้งอะ ตัวนั้นจะเป็นหนึ่ง
กูว่าจานไทยก็ไม่ได้ เขาพูดอังกฤษอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหลีชิต ไม่รู้กูปล่อย ADC กูตายแล้วเหี้ยเจอกันเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตายแล้วปล่อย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 
ตัวนี้มันเสิร์ฟอะไรรู้ป่ะ skill ตัวนั้น
ฮะ
ไม่นะ
มันเสิร์ฟอะไรมันปาอะไรท่าแรกอะ
ไม่ดูไม่ดูเลย
ผมมึงแฟดงี้เลยเหรอ กูตายดิ
บ๊ายบาย
เหี้ย เอาเลยกูเดียวอยู่โบ
แบบ
ไอ้เฮียนี่แฟดแล้วด้วยไอ้สัส
ไม่หนีบอกตำรวจแก๊งอย่างบ้า
ไม่ตายละ
ปล่อยเจาะก่อน เจาะก่อนเพจแท็กด้วย
อาจจะแค่โอ
แพ้เหมือนกัน
ละ
วิกเตอร์กับเรา
มันเป็นเสิร์ฟเหมือน มันเคยเห็นที่รองแก้วที่เขาถักกันมา
ฮะ
ที่พีมันถามมาว่าเสิร์ฟอะไร
อ๋อถาดรองใช่ไหม
มันเหมือนที่รองแก้วอ่ะเขาถักมันอ่ะกูดูไม่ชัวร์เหมือนกันมันไม่ชัดอ่ะ
เสิร์ฟบายนี่คือ
ถ้าแรกเสีย
สกินอะไรเนี่ย เมื่อไหร่จะ rework สักทีอ่ะ
โอ้อันเดอร์ซอมบี้
เมื่อไหร่ถึงจะหกนะเพื่อน
หนึ่งแปะ
หามาหน่อยเฟน โอเค กู พารัด ปวดแล้วจะไม่ยันตีอ่ะ
โอ้
มันตีปู
เขาสมัยแปะเดียวก็แตกแล้วมั้ง
อย่าให้เขาสมัยดิ เออ เฮีย
อ่ะ คุณวิกเตอร์เราไปด้วย
sorry เลย
ถ้าแรกกูต้องนำนะมึงไอ้เหี้ยมึงจะไม่เข้าเลยเหรอ
sorry เลยว่ะนัตตี้
ไม่มีรวบอ่ะ
ฮะ
อ้าวมาก็ไม่บอกเลย
โอ้โหไอ้เฮีย
เดินผ่านมาเลย
วิกเตอร์ลูเดนว่ะ แรงจัด
ทำไม คือมันเป็นแบบ หลักง่ายๆเลยนะเว้ย skill shot เนี่ยคือมึงห้าม skill shot สุดระยะ ขอร้อง เพื่อนมึงไปไหนล่ะเพื่อน
วิกเตอร์ฮะ
โอ้ยเหี้ยตัวแล้วอ๋อ
เพื่อนเพื่อนตาย
ที่มึงจะรักอะไรกูขนาดนั้นวะฮะ
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้
ครับนะ
วิกเตอร์ไปเล่นบอลได้มันล่างไม่ได้
โอ้ยโดส
กลับไหมนะ
เจม
เชื่อกูวันนี้ฝึกไป ตายห่าไปว่า โดนโดนยำ
ได้ไม่โดน
ป่าเขาไม่อยู่นี่ไม่เป็นไรหรอก นี่ป่าอยู่ไปนัด เชี่ยโห ที่ damage ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบละลายเลยอะเมื่อกี้เห็นนี่กันน็อตอะ
ทำไมวิกเตอร์
อะไร
อ้าว นี่ไง
ทำไม
โอ้ my god มึงหลบ skill ไม่เป็นเลยเหรอเพื่อน
เออ โอ้ตีมินเนี่ยน ไอ้เหี้ยแรงสัตว์ เกิน
สภาพแต่ละคนนี่คือไม่สู้ดีอีกแล้ว โอ้นัตตี้ แรงเกิน
เกมเนี้ยกูยังไม่เคยเห็นวารัส ulti โดนเลย นี่ไงกูจะ คือกูงงกับ
มันวิ่งไว
วิธีการเล่นของวารัสมากเลยอะคือเขากลัวตายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ้าวก็ต้องกดตายไว้ก่อนไง
มันเกินไปอะเจมไอ้เหี้ย skill shot สุดระยะกูถามจริงคงจะโดนให้มึงไงไอ้เหี้ย เจมกูอ้อมนะ
โอ้โห ป้อมก็แหก
จ้าเอตัวเอง ถ้าโดนนะ
ไม่นะตีโดนอีกแล้วไม่ไม่ตายด้วย
เนี่ย
ก็คือแบบ แต่ละรอบที่เลือกตัวมาคือสู้ไม่ได้
ไอ้น็อตแม่งแพ้ทางหมดเลย
แดน่าก็สู้เดียวไม่ได้
เฮ้ย ไปเถอะเจมส์ตอนนี้ damage เรายังไม่สู้เขา ถอย
โอ้โห
ซีเวีย7ตัว ไอ้เหี้ย
เจ็ดเลยเหรอ
7
วิกเตอร์อะ
ว่ารัฐมันตามกูไม่ได้เลยอะมันแบบ skill shot แบบกลัวตายอะไอ้เหี้ยขอใช้คำนี้เลยแล้วกัน
อืม
แล้วมันก็ไม่หลบ skill ด้วย
โอ้โหเดียอีกแล้ว โอ้ โอ้
มารับมันหน่อยนะวะ พี่กำลังไปซ้อน ถอยได้ถอย โอ้โหเหี้ยแม่งแรงจัด
อืม
เออ
อยาอยาอยา โคตรแรงไอ้สัตว์
damage ขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนอะ
ไม่มีทางสู้เลยเราเนี่ย
เฮ้ยซีเวียซีเวียเอาซีเวียเอาซีเวีย แม่งเอ
ไอ้เหี้ย
้ย มึง ulti ไม่โดนอีกแล้วนะวารัส
ไม่โดนโอ้
นั่นแหละจริง เจอกันบ๊ายบาย
ปาดไปปาดมา คงต้องจีจีต่อไป
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่เลยไอ้สองตอนนี้คือกูยังกูมีแต่ตายกูยังไม่ได้ไอ้นั่นฟักตัวไอ้สัตว์ กูเล่นอูเดียวันนี้มันจะโกงอะไรขนาดนี้
ซีเวีย11ตัว
ยอมขอร้องเหี้ยไม่เล่นแล้ว อืม แล้วมันไม่จบอ่ะ
เออ โอเค
มันไม่จบอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว
กูยังไม่จบเลย
มันบั๊กไฟเจมส์หลุด
ไม่ขอบคุณที่พักออก เฮ้ยสวยพี่ กูไปช่วยคนหนึ่งก่อนนะ
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูก่อนเหรอ
มึงตายปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
sorry ว่ะกูคิดว่ามึงไหวอะ โทษเลยโทษ พี่นัตตี้ <laughs> thank you
วะ
เราจะมินิก
เนี่ย
เฮ้ยซีเวียซีเวียเฮียใจเย็นซีเวีย อ๋อเฮียนั้นแตก งั้นตีเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยกูขัดใจว่ะ ไอ้พี่โอ้โห โอ้โหเหี้ยมังกรไม่ได้สักตัวเถอะ ไป
ที่กูไม่เล่นบนแล้ววันนี้กู easy เจอกับกูใหม่มา